เรามาดูกันว่าทำไมฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนที่ถือได้ว่าเป็นประเทศที่เป็นกลางมาโดยตลอด ถึงต้องการที่จะเข้าร่วม NATO อย่างแรกเรามาดูกันที่ฟินแลนด์กันก่อน ฟินแลนด์เนี่ยคือประเทศของเขาจะมีลักษณะประมาณนี้นะฮะ นี่ก็คือฟินแลนด์ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าสีขาวๆเส้นสีขาวๆนี่คือชายแดนของฟินแลนด์นะฮะที่ติดกับทางรัสเซีย ซึ่งยาวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือเส้นนี้ยาว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งระยะทางที่ยาวแบบนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะที่ฟินแลนด์จะสามารถป้องกันตัวเองได้ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งถูกรัสเซียบุกเข้ามา ก่อนจากการที่รัสเซียบุกยูเครนเนี่ยก็มีการทำประชามติกันหลายครั้งเพื่อถามความเห็นประชาชนว่าอยากจะเข้าร่วม NATO หรือไม่ แต่เสียงสนับสนุนเนี่ยก็ไม่เคยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย จนกระทั่งเกิดสงครามในยูเครน เสียงของคนในฟินแลนด์นะก็อยากที่จะเข้า NATO มีมากขึ้น โดยจากการสำรวจความเห็นเมื่อเดือนที่แล้วพบว่ากว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนเนี่ยต้องการที่จะเข้าร่วม NATO ซึ่งถือได้ว่าสูงสุดในรอบหลายสิบปีเลยเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนทางรัฐมนตรี ทางนายกรัฐมนตรีของฟินแลนด์ได้ออกมาระบุว่าฟินแลนด์จะตัดสินใจเรื่องนี้ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ฟินแลนด์เคยถูกรัสเซียบุกมาแล้วในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นจะเรียกว่า Winter War จุดเริ่มต้นมาจากการที่ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ยกทัพยึดยุโรปหลังจากที่สามารถยึดโปแลนด์ได้ในตอนนั้นผู้นำสหภาพโซเวียตโจเซฟ สตาลินเกรงว่าฮิตเลอร์เนี่ยจะยึดฟินแลนด์ต่อ และถ้าหากว่าทำได้สำเร็จเนี่ยสหภาพโซเวียตก็จะแย่ เพราะชายแดนของฟินแลนด์ที่เรียกว่า Karelian Isthmus นั้นอยู่ห่างจากเลนินกราดหรือว่าเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในปัจจุบันเพียงแค่ สามสิบ ไมล์เท่านั้นซึ่งหากว่าทางฮิตเลอร์เนี่ยสามารถที่จะยึดฟินแลนด์ได้ แปลว่าสหภาพโซเวียตจะตกอยู่ภายใต้การคุกคามของกองทัพนาซี ซึ่งในตอนนั้นสตาลินก็ขอให้ฟินแลนด์ยกดินแดนคาเรเลียนอิสมัสให้ แต่ทางฟินแลนด์ไม่ยอม จึงทำให้สตาลินนั้นยกทัพมาโจมตีฟินแลนด์ในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า รบกันเป็นเวลากว่า สาม เดือน สุดท้ายแล้วฟินแลนด์ก็ต้องยอมพ่ายแพ้ต่อสหภาพโซเวียต และทำสนธิสัญญาสันติภาพมอสโก ที่ยกดินแดน เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับสหภาพโซเวียต ซึ่งก็รวมถึงคาเรเลียนอิสมัสด้วยนั่นเอง อ่ะ นี่ก็คือในส่วนของเรื่องของฟินแลนด์นะฮะ นอกจากที่จะมีชายแดนที่ติดกับรัสเซียยาวขนาดนี้แล้วก็เคยมีอดีตนะฮะที่เป็นบทเรียนเลยทีเดียวนะฮะสำหรับการที่เคยถูกกองทัพรัสเซียรุกรานมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย ทีนี้นะเรามาดูกันที่ส่วนของสวีเดนกันบ้าง ทีนี้จากแผนที่เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าสวีเดนเนี่ยก็คือประเทศตรงนี้นะฮะ จะสังเกตว่าก็ไม่ได้มีพรมแดนติดกับรัสเซียเหมือนกับทางฟินแลนด์ และถามว่าสวีเดนอยากจะเข้า NATO ไปทำไมนะฮะ ตัวเองมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยคุกคามจากรัสเซียอย่างไร มาดูตรงนี้ ถึงแม้ว่าทางสวีเดนเนี่ยนะฮะจะไม่มี พรมแดนทางบกติดกับรัสเซียก็จริง แต่ก็ยังมีความเสี่ยงเนื่องจากว่าแคว้นหนึ่งของรัสเซียซึ่งอยู่ริมทะเลบอลติก ชื่อว่าคาลินินกราดตรงนี้เลยนะฮะนี่ก็คือคาลินินกราด คาลินินกราดเนี่ยนะฮะอยู่ในความครอบครองของรัสเซีย แต่ก็ไม่ได้มีส่วนใดเชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ของรัสเซียเลย แต่ก็อยู่ท่ามกลางวงล้อมของประเทศสมาชิก NATO อย่างทั้งโปแลนด์แล้วก็ลิทัวเนีย คือเรียกว่า ถ้าตามภาษาชาวบ้านเลยเนี่ยนะฮะก็คือคาลินินกราดของรัสเซียเนี่ยนะเป็นจุดที่ตลกมากนะฮะเนื่องจากว่า เป็นจุดที่ต่อต้านกองกำลัง NATO อยู่แล้ว แต่ว่าดันไปอยู่กลางกองกำลังของ NATO เลยทีเดียวนะฮะนี่ อยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นกองกำลัง NATO นะเข้าร่วม NATO เอ่อล้อมรอบกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนถ้าถามว่าแล้วถ้าสมมติว่าคนที่คาลินินกราดหรือว่าคนจากรัสเซียจะไปมาหาสู่กันทำอย่างไร ก็จะผ่านตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายส่วนนี้เขาชื่อว่าช่องแคบซูวากิเดี๋ยวจะมีความสำคัญนะฮะ คือเขาก็จะผ่านช่วงบริเวณตรงนี้ไปแล้วก็เข้าสู่เบลารุส ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นพันธมิตรของรัสเซีย แล้วก็สามารถเดินทางไปกับรัสเซียได้นั่นเอง ทีนี้เนี่ยก็มีรายงานออกมาว่าคาลินินกราดเนี่ยคือจุดที่มีกำลังทหาร และก็การติดตั้งอาวุธที่เข้มข้นที่สุดในยุโรป มีรายงานว่าหนึ่งในอาวุธนั้นก็คือขีปนาวุธนิวเคลียร์อิสคันเดอร์ที่มีรัศมีการยิงไปถึงประเทศ NATO ในกลุ่มประเทศบอลติกได้ อย่างเช่นลิทัวเนีย ลัตเวีย แล้วก็เอสโตเนีย แล้วก็รวมถึงประเทศสวีเดนด้วย ก็คือสามารถที่จะยิงไปทั้งสามชาตินี้ได้เลยนะรวมถึงสวีเดนด้วยนะฮะ แล้วถามว่าสวีเดนเนี่ย มีความเสี่ยงในการโจมตีจากคาลินินกราดนะฮะอย่างไร ต้องมีต้องมาดูจุดจุดนี้นะฮะนี่คือเกาะเกาะหนึ่งของทางสวีเดน ชื่อว่าเกาะกอตแลนด์นะฮะเป็นของสวีเดน ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะห่างจากตัวของคาลินินกราดนะฮะเพียงแค่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างจะใกล้กันเลยทีเดียวนะฮะก็คือถ้าทางรัสเซียนะฮะสั่งให้คาลินินกราดเนี่ยยิงขีปนาวุธมาก็คือโดนแน่นอนนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นภัยคุกคามต่อทางสวีเดนด้วยนะฮะ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การที่ยึดเมืองหลวงอะไรอย่างนี้ได้นะก็คือเข้าไปที่ส่วนของสวีเดนได้ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้กิจกรรมทางการทหารในคาลินินกราดเนี่ยก็มีมากขึ้น ทางฝั่งสวีเดนเองนะฮะก็มีการประจำกำลังทหารไว้ที่เกาะกอตแลนด์มากยิ่งขึ้นด้วย และแน่นอนว่าหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครน สวีเดนเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ในขณะที่รัสเซียก็มีการขู่เป็นระยะระยะ โดยเฉพาะหลังที่ทางสวีเดนเนี่ยบอกว่าจะเข้าร่วม NATO ด้วย เมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมามีข่าวออกมาว่าเครื่องบินรบของรัสเซีย สี่ ลำ รวมถึงเครื่องบินโจมตีซูฮอย ยี่สิบสี่ จำนวน สอง ลำ ซึ่งติดอาวุธนิวเคลียร์บินออกจากฐานทัพอากาศของคาลินินกราด เข้าล่วงล้ำน่านฟ้าสวีเดนอยู่หนึ่งนาทีก่อนที่สวีเดนจะส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นปราม และนี่นะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ว่าทำไมสวีเดนถึงต้องการที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิก NATO นั่นเอง เนื่องจากว่าตัวเองก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะฮะเกาะเกาะหนึ่งนะฮะที่ถือได้ว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดนะฮะของสวีเดนที่อยู่ในทะเลบอลติกเนี่ยนะฮะอยู่ห่างจากคาลินินกราดเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น คือถือได้ว่าใกล้มากๆเลยทีเดียวนะฮะนี่ก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสวีเดนถึงต้องการที่จะเข้าร่วม NATO แม้ว่าประเทศตัวเองนั้นจะไม่ได้อยู่ติดชายแดนของรัสเซียเหมือนกับฟินแลนด์นั่นเอง ทีนี้นะฮะสวีเดนนะก็เช่นเดียวกับทางฟินแลนด์เหมือนกันทางหนังสือพิมพ์ The Times ของอังกฤษนะฮะรายงานว่าสวีเดนเนี่ยต้องการสมัครเป็นสมาชิก NATO อย่างเร็วที่สุดก็คือเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ทางนี้ในการประชุม NATO เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วที่บรัสเซลส์ของเบลเยียม สวีเดน แล้วก็ฟินแลนด์นะฮะก็ได้รับเชิญเข้าร่วมด้วย โดยประเด็นหลักนะฮะก็คือการเข้าเป็นสมาชิกของทั้งสองชาติถูกหยิบขึ้นมาเป็นเรื่องที่หนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องด่วนแล้วก็เรื่องหลักด้วยนั่นเอง ในขณะที่ทางดมิทรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินนะฮะก็ออกมาบอกว่าการที่ฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนจะเข้า NATO เนี่ยจะส่งผลให้เกิดการเผชิญหน้าแล้วก็สะเทือนเสถียรภาพในยุโรป คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงที่สำคัญเหมือนกันนะฮะอยู่ในเขตทะเลบอลติกนั่นเองนะฮะอยู่ที่เดิมเลย ตรงนี้เนี่ยนะฮะมีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะฮะนั่นก็คือช่องแคบซูวอกิจะอยู่ตรงนี้นะฮะประมาณตรงนี้เลยนะฮะช่องแคบซูวอกิ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญจุดสำคัญอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กัน คือถ้าหากว่ารัสเซียเกิดการโจมตีลิทัวเนีย ลัตเวียแล้วก็เอสโตเนียขึ้นมาสามชาติข้างบนนี้เนี่ยนะฮะถ้าอยู่ดีอยากจะโจมตีขึ้นมาเนี่ยนะฮะนอกจากที่ อ่ารัสเซียก็สามารถบุกทางนี้ได้แล้วรัสเซียยังสามารถที่จะ ห้ามนะฮะไม่ให้ทางกองกำลัง NATO เนี่ยส่งกำลังรบเข้ามาช่วยได้ด้วยนั่นเอง คือนะฮะคือกองกำลังรบของ NATO ก็จะต้องผ่านช่องแคบซูวอกิมาเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าผ่านตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะเป็นคาลินินกราดของรัสเซียแถมยังผ่านตรงนี้ไม่ได้เบลารุสเนื่องจากว่าเป็นพันธมิตรของรัสเซียด้วยดังนั้นแล้วสิ่งที่ผ่านได้ก็คือช่องแคบซูวอกิ ถ้าหากว่าอยู่ดีๆนะฮะทางรัสเซียอยากจะบุกสามชาตินี้ขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะฮะ ลัตเวียเอสโตเนียแล้วก็ลิทัวเนียเนี่ยนะฮะอยู่ดีอยากจะบุกขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถที่จะปิดช่องแคบซูวอกิได้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า กองทัพของ NATO นะฮะกองกำลังของ NATO จะไม่สามารถผ่านช่องแคบซูวอกิได้ แล้วก็หมายความว่า สาม ชาตินี้จะต้องสู้อย่างเพียงลำพังนั่นเองนะฮะ ก็คือกองกำลังของ NATO หลักเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาถึง สาม ชาตินี้ได้ เนื่องจากว่าทางช่องแคบสุวากินั้นถูกปิดกั้นโดยรัสเซียอยู่นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็ เป็นอีกจุดๆหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าสำคัญมากๆเลยนะฮะสำหรับการสู้รบกันนะฮะ ในส่วนของช่องแคบสุวากิ นอกจากนี้ถ้าถามว่าแล้วถ้าถ้าเราส่งกองกำลังทางบกไม่ได้ แล้วเราส่งไปทางน้ำอย่างนี้แทนได้หรือไม่ คำตอบก็คือก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรนะ เนื่องจากว่า อย่าลืมนะฮะว่าคาลินินกราดเนี่ยนะฮะก็เล็งที่ สามารถที่จะโจมตีเกาะกอตแลนด์ของสวีเดนได้อยู่นะ มีขีปนาวุธอยู่ ถ้าสมมุติว่ากองกำลังของ NATO ผ่านทางน้ำเนี่ยก็มีสิทธิ์เช่นกันนะฮะที่ทางคาลินินกราดเนี่ยจะยิงขีปนาวุธใส่ หรือไม่ก็ใช้เรือรบไปรบกันทาง ทะเลนั่นเองนะฮะอยู่ที่ทะเลบอลติกนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นอีกจุดๆหนึ่งนะฮะถ้าหากว่ารัสเซียอยู่ดีเกิดจะบุกสามชาตินี้ขึ้นมาเอสโตเนีย ลัตเวีย แล้วก็ลิทัวเนียเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นจุดบอดเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ กองกำลัง NATO ที่ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ ถ้าหากว่าทางรัสเซียเกิดปิดช่องแคบซูวากินี้ขึ้นมาจริงๆนะฮะ นี่ก็คือในส่วนของทั้งหมดนะฮะที่เป็นจุดสำคัญสำคัญนะฮะถ้าเราดูตามแผนที่นะฮะนี่ก็คือจุดสำคัญทั้งหมดที่เรามานำเสนอกันในวันนี้นั่นเอง